เตรียมการ พอตอนนั้นอยู่ระหว่างรอสังกะสีเนาะ ช่าง ก็จังสี โอ้ มันก็งามอยู่เด้เนาะ พี่น้องเอ้ย กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุผู้จุคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือ ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดจุผู้จุคน รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและทางกับลุงหนวดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลุงหนวด ลุงหนวดก็อ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เนาะ เพียงแต่ว่าบางเทื่อลุงหนวดก็บ่ได้ตอบเนาะ เพียงแต่ว่าลุงหนวดก็มีแต่กดหัวใจแทนพี่น้องเนาะ แทนคำตอบตัวลายเซ็นอักษรก็แล้วกันพี่น้องเนาะ บางเทื่อมันก็บ่มีเวลาตอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ มีแต่ถ้าว่ากดหัวใจขึ้นก็ถือว่าอ่านได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็พี่น้องกำลังทาสีแป้นลมเนาะ เพราะว่าหลังจากที่ว่าวานเพิ่นก็ได้ทาไปแล้วเนาะ ทามันแห้งก่อนพี่น้อง วานมันก็ค่ำแน่เนาะ แล้วมื้อนี้ก็กลับมาทาใหม่ เพราะว่ามันแห้ง ทาสองรอบว่าซั่นซะเนาะ ทารอบเดียวมันก็บ่งาม คือว่านั่นแหละเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
จะได้ลุงหนวดเงาอยู่บ่
เออ เอาลึกแล้วทำยังไงได้
อ๋อบ่
เนาะ
เฮ็ดจนบ่ให้เจ้าติพุ้นนะ
ตั้งอกตั้งใจขนาดช่างเรามาแต่เช้าเนาะ
แม่น
มากันเดียวก่อนมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย
ผมว่างมาก่อน
โอ้ แล้วจากตัวนี้ใส่ลูกติ่งได้เนาะ
แม่น
โอ้ ผมต้องการลูกติ่งพี่น้องเอ้ย บาดนี่ ใส่นี่เนาะ ติ่งกับใส่ก็เดียวก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้หลายปานใด เบิดบ่มัดหนึ่ง <laughs> ใส่ลูกติ่งนะ เบิดบ่มัดหนึ่ง ห้องเลยนะ ผมเบิดแล้วก็เอาประมาณนั้นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แผนการลุงหนวดจะเอาลูกติ่งพี่น้องเนาะ ลูกใหญ่ลุงหนวดจะตั้งคู่อยู่เลยพี่น้องเด้อ ตั้งชั่วโมงนี้เลย แล้วก็ ตัวนี้ มาตั้งคู่นี้พี่น้องเลย เนาะ มันก็ออกมาสวยงามเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตั้ง
มันก็สวยงามคือกัน
เพราะว่าเขาหันใส่กันเลยพี่น้องเลยเนาะ ถ้าบ่ใส่คือสิโดดมันกกอยู่นะพี่น้อง <laughs> เนาะ เป็นว่าสร้าง
แม่นแม่นแม่น
เอาใส่มันก็สิเป็นสีสันอีกงามออกอีก
งามไปอีกนึงอีก
แนวหนึ่ง เนาะ ไปเนาะ สร้างเพิ่นก็ เตรียมการ
หาปะบันนี้นะ ไหนวะ
ตั้ง ลูกติ่งเอาไป บานจักใบนี่
หลายแล้วเบิ่งไอ้
โอ้ เอ้ย แข็งคอแข็งมือ
เอา จับคนละโต ไป
เตรียม การเพราะว่าตอนนั้นอยู่ระหว่างรอสังกะสีเนาะ สร้าง ก็ทาง สีก็ มองว่าประตูจะมามื้อนี้บ่หรือว่า มื้อใดเนาะ โอ้ ถ้าลองตั้งเทียบดูสั่ง มันแบบตั้งต้องเทียบ กับมันนี่นะ เทียบกับมันนี่ การมาคู่กันแบบว่าทั้งนั้นลูกหนึ่งทั้งนี้ลูกหนึ่งคนจับคนละลูกนะ น้องพร คำใส่อย่างนั้น ได้ ว่าเทียบเสาไปเลยสั่ง เสาหน่อยไปเลยเนาะ
ฮะ
นั่นแหละพรใส่ที่ ใส่ติดเสาเลยพร โอ้ เป็นงามเลยเนาะ พี่น้องเลย
งามงาม
เนาะ
งามคือกัน เดี๋ยวตัดลงให้ลงเลย
โดยก็ใส่ ให้ได้ระดับของมันเนาะ อันนี้
ตัดลงตัวนี้
โดย
เอาระดับนี้ไปเลย เปลี่ยนกับตัวนี้นะลุง
โดย
เปลี่ยนกันกับตัวนั้น
เนาะพี่ตำรวจถ้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเฮ้ย เนาะเนี่ย พี่น้องมัน เป็นว่า หากแต่ว่าตำรวจสำหรับตำรวจถือว่างามเลยพี่น้องเฮ้ย เนาะ
งามงาม
เพราะมันหันใส่กันเนาะ
แม่ นี่ไปใส่เพียงนี้
มันก็เฮ็ดให้เสาเน่นไปอีกเนาะ เสามันก็สิบ่เหลือแล้วบาดนี้ พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องเด้อ เลย <laughs> จับเสาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็บ่ทำนี้งามเนาะ
แม่น
ลูกติ่งก็ไม่ดูอย่างไม่แดงอย่างดีไม่แดงก็ไม่ดูนี่
ไม่แดงไม่แดง
ไม่แดงเนาะเขาไม่ดูไปคักไปได้มันสีออกสีเนาะ พี่น้องเอ้ย ไม่ดูนี่เวลาตากฝนจะ
สมกันเลยกับไม้ตัวนี้
ฮะ
เหมาะสมกันเลย
อ๋อเข้ากันเลยเนาะ
แม่น ใหญ่น้อยสำคัญเลยลุงเอ้ย
โอ้กลมกลืนกันเลยเนาะ
แม่นพอดีเลย
น้องเอ้ย
พอดีงาม
เทียบ หนาๆกันเนาะ บ่ทนี่แหล้วกลมงามน้องเอ้ย งามปาดเฮ็ดเอา
ตามปัดเอาเลยละ ยกตัวอย่างมาที่ได้ลุงไว้เนี่ยนะ
โดยตัวอย่างเนาะ
เบิ่งเด้อแล้วก็ใส่ลูกติ๊กน้อยไปเลย
โดยนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือตัวอย่างเทียบให้
สำรอง
สำรอง
แม่นแม่น
เนาะ
จะเฮ็ดมื้อนี้ละ
นี่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเตรียม
แม่น
ดำเนินการเนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ย
ไปละ
เตรียมดำเนินการใช้ลูกติ่ง ต่อจากนี้ก็เล่ลูกติ่งครับ บัญชีต่อตัวใดก็ มันก็ยังบ่ฮู้พี่น้องแล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นแล้วแต่ความสะดวกของสร้างพี่น้องเลย ฮะ ขึ้นมาเทิงก่อน เดี๋ยวจับกล้องนึงหน่อยได้จ้ะ หนึ่ง หนากันเนาะ โอ้ยบัดเท่านี้พี่น้องไอ้ความงามเนาะมันก็อยู่ระดับนี้เนาะ ระดับหัวกระไดพี่น้องเลย สาบานนั่นก็ <coughs> ประมาณนี้เนาะสร้างเนาะ
แม่น
พี่น้องเลย พอตรงนี้เพิ่น อันนั้นเลย ต้องบักผักอะไรเนาะ
บักแล้ว
บักผักเพื่อว่ามันค้ำจันไว้เนาะ
แม่น บักแล้วเด้จงแปลนเมีย บักแล้วแล้วก็บัดนี้เราสิเอาแปลนเขาบัดนี้
โดย
แปลนเขาแล้วก็ เอาลูกติ่งยายไปแล้วบัดนี้
ประมาณมัดหนึ่งเนาะ เห็นบ่
แม่น
เดี๋ยวเห็นบ่เขาจะเต็มมานี่
แม่น
หนึ่ง
15 โต
15 ตัว
แต่
เขามาเพิ่มลูกใหญ่เข้าไปอีกเนาะ
ประมาณอยู่
12 13นะ
13 โต
เนาะ
แม่น
ประมาณ13 ตัวพี่น้องเลย
3 โต
ไม่ อ๋อคักดีใหม่เนาะ มาใหม่แล้ววะใหม่นี่ก็ได้ ตอนซื้อนะ
ไม่แดง
เลย
งาม
งามคือเจ้าของเฮือนดีนี่
สิเฮ็ดได้นะสิเฮ็ดได้นะ
ฮะ
สิเฮ็ดได้
เอาเฮ็ดได้แล้ว
สิเริ่มเฮ็ดได้
อ๋อ จะเอาขึ้นมาเฮ็ดมาแม่นบ่
แม่น ตัดแล้ว เอา
ตัวนี้เจ้าสินั่นบ่
ยัง
เจ้าสิตัวอัน ตัวสั่นนี่หอมสั่นนี่ก่อนบ่
ได้
บ่แล้วเจ้าสิตัวนี้ก่อนนะบ่
ให้ตัวยาวนี่แหละ ตัวยาวแล้วก็สิบักแปน
สบายดี โดย
สิบักแปนใส่
อ๋อ
บักแปนใส่ตัวน้อย
คือเจ้าสิตัวนี้ก่อนเนาะ
เฮ็ดตั้งตัวนี้ก่อน
โอ้ เฮ็ดตั้งตัวใหญ่ก่อน
แมน
อ๋อ อ๋อเพราะว่าตีแป้นเขาบ่ได้เนาะ
แมน
ลืมโทษโทษพี่น้องให้ตรงนั้นก็ลืมเบิ่ง
สิ เอา ระดับนี้เนาะลุงเนาะ ตัดออกแค่นี้เนาะ
ระดับมันบ่เจ้าก็เอาระดับหมู่มันนี่แหละ
ซ้ำ
ระดับเดียวมันนั่นแหละเพียงแต่ว่าหัวมันโผล่ขึ้นมาคือทั่วไปเนี่ย
นี่เนาะ
เลย
ตัวนี้มันเพียงกับตัวนี้บ่
ตัวใด
อันนี้มัน
หัวตัวนี้
แมน
หัวตัวนี้มันใส่อันนี้บ่อันนี้ติดนี่แล้วบ่ติดติดนี่ติดนี่
แมน ตัวนี้บ่ บ่แล้วประมาณนี้ได้ลุง
มันก็สิเหลือนี่เนาะเหลือหัวมันเนาะ
แมน
ตัวลูกติ่งนี้ เราก็บ่เคยติดพี่น้องเลยติดลูกติ่ง ครับติดไม้พนักหนูเผื่อเคยอยู่
เคยนะ เคยมีอยู่ เขามีตัวสำรองอยู่ ไปสิเบิ่งตัวนี้ก่อน
เอา
พระเอกหมอลำ
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เนี่ย ให้กับมันก็ต้องหัวมันก็อยู่นี่แล้วเนี่ย มันก็ต้องเดือจูมันไว้เลย
เดี๋ยวจูมัน
เลย เนาะ โอ้เจ้าสีโพดมาตั้งพวงมึงโอ้มันกับ
<laughs>
จากนึกสภาพได้พอจะออกมาแนวไหน เนาะ ว้าตัวแน่นดีเนาะ เนาะเว้ย โอ้ยอมรับเลยเหือนหลังแน่นดีก็คือเนาะ
โดย
ยังไม่ได้จะเศร้าบ่คือ
ยัง
ยังมาเนี่ย อ๋อ หน่วยยังไม่ซื้ออย่างกับบ้านหน่วยยังไม่ไปตลาดหน่อย สั่ง อาณา ทรายกับแห่ประมาณจักสอบจาก อาจจะมาเห็ดฐานบันไดเนี่ย
สายบ่
เลย สี่สอบพอบอดูหาสอบ
สี่ซอบประมาณนั้นแหละ สี่ห้าซอบ
มัน
ห้าซอบห้าซอบ
หาสอบเนาะ
นั่น
ปูนั่นเด้
แห่
เฮ
แห่กับลากหน้ามันจะก็ประมาณซอบหนึ่งสองซอบก็ได้
สองสอบเนาะ
ฮะ
ซื้อไปกะ ครับเขาว่าไหนใช่กับจิบฮอดแล้วหาสอบ
เขาก่อเด้
หาสอบเนาะ
ก่อแล้วเขาก็โบกเอ๊ะ
โดยอ่ะ
มันเพียงเด้
สอบจะได้สั่ง ใช่นี่
อันนี้หันบ่เคยเป็นซื้อเป็นสอบ ซื้อเป็นรถเคยซื้อ
แม่นแม่นนุ่นหรอกอะ คำตายเป็นแถว
แต่ก็ถามเขาเจ้าหันละเฮาก็สิบ่เคยซื้อ
อยู่ห้านได้อะเขาจะถามเนี่ย
หานเวียดก็มีหานจะซื้อลูกติ้งก็มี มีหมดคู่ท่า
มีบ่ห้านเขาชื่อจริงนะ หนวดกับ บ่ได้ออกไปถามมึง เพราะว่าลุงหนวดบ่เคยชื่อเป็นสอบพี่น้องลุงหนวดชื่อ เคยสั่งก็สั่งเป็นรถเป็นเลยเป็นคิวไปจ้ะเนาะ พี่น้องมันก็เลย จักชื่อว่าจังไดแบบมันเป็นอันกระเทินเนาะสร้างเนาะ
แม่น
มันก็กระเทินที่ว่าเพิ่นสิมาส่ง เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ ถ้าได้ก็ลุงหนวดก็สิได้หารถไถแล้วไปแก่เอา เนาะ
ให้เขาส่งความอันนั้นก็ได้
ฮะ
สอบเขาส่งความสังกะสีก็ได้
ส่งความสังสีบ่
แม่
จะสิมุ่งบ่ได้อ่ะ
ฮะ
จะสิมุ่งบ่ได้ซั่น
มงไปหันละ
บ่มุ่งมื้อใดจะสิมุ่งนะ
เอามาแล้วก็มงแล้วละ คันได้หันมา บันสุดท้ายจะค่อยแอมในก็สิก็ ชุดบนสุดท้ายคันได้ฮะ
อ๋อ
แต่จะค่อยมุ่งก่อนเอามาก็มาพร้อมมือเดียวละคันว่า บ่อยากสร้างอย่างลายเด้
โอ้สังกะสีนั้นเอามาจากน้ำไหนก็ได้เพราะมันเบา บ่พื้นคือว่าแบกมามันก็ง่ายมันสั่นแล้วมันเบาอะนะ
เจ้าจะคึด บ่คึดก็อย่า
บ่ได้หนักเลย
อ๋อหกแผ่น
6 แผ่น6 แผ่นบ่เนี่ย
แม่น
เอา6 แผ่นกับเพชรแบกบาทเดียว6 แผ่นแยกเอาสองเสือหูอยู่หนัก
แล้วแต่
อันนี้คือตัวนี้มันสิง่ายกว่าระหว่าง
ใส่ก็ใส่รถก็ได้ คือเราสอบคันดู
จักเที่ยวบาดนี่
ลายขันเด้
นาน
มาเทื่อนึงจะขั้นรถทีมงานสิเจ้า ทีมใส่คนละสอบคนละสอบก็ห้าสอบก็ห้าคันแล้วก็คนละสอบ
โอ้เที่ยว
มันบ่ได้นักเด้สาย
รถหมู่รถใหม่หมู่บ่อยากใส่เลย
ตัวนี้ก็ปัญหาหนึ่งแล้วตัวนี้
เนาะ รถเก่าคือรถหนวดใครเลย ครับบ่ใช่ปัญหาพี่น้องเลยคุยกับทางเพิ่นเล่นที่ดอกเนาะเดี๋ยวหนวดมีทางแก้ไขดอกเรื่องสำหรับเรื่องนี้น่ะงานน้อยๆพี่น้องเลย เนาะ มันเหมือนงานยากดอกเนาะก็เว้า ไปในทางนั้นชื่อ อันนี้ บาตูนอันนี้บ่ เอามาให้ติดสังกะสีบ่ อันนี้
แม่นแม่นแม่น
เบิ่ง โอ้หลายหลายหูเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
บ่หลายนะ
นับไปแล้ว
1 2 6
หนึ่ง ฮะ
2 3 6
โอ้หลายเลยคือไอ้ผู้ทั้งผู้ เนาะกะ มายามเพิ่นติดนั่นเฮาผู้นึงต้องบอกอีลม บอกอะไรใส่ไม้นะ เอามาน้อยๆแย่กันไปเพื่อว่าให้ผู้อยู่ทางเทิงเห็นหูมันเด้เห็นว่าผู้เทิงเห็นว่าบ่ฮู้ว่าอยู่บางทีมันอาจสิเบิ่งบ่ทั่วถึงอะนะมันสิบ่เห็น มันสิบ่คือผู้อยู่พื้นเด้ พอช่วยพื้นซ่องไปไม่เห็นแล้วนะเพราะ
เห็นบ่
เห็นดาวไปแล้วนี่ว่าแบบจัง
<laughs> บ่เห็นนะ
แม่นบ่
บ่เห็น
โอ้เนาะ พากันปัดกวาดสะอาดสะอ้านเนาะพืชกวาดตอนแรงวานนี่บ่นี่ หลายอยู่คือเห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
มันได้เห็นสอง มันแล้ว
ครับเห็นนั่นหลายอยู่ตอนนั้นก็ เดี๋ยวเขาสังเกตเบิ่งดีๆ พอตอนที่ฝนตกหน่อยก็ชี้กล้องมาแถวนี้เด้ๆนะฮู้นี่ก็ เห็นบ่ผู้
อ๋อ สามหู สามหูแล้ว
สาม
เห็นบ่ลุงวะ
เห็น
บอกว่าเห็นเจ้า
โอ้ตาข่อยตาดีเลย สี่ ห้าหก
ลุงเห็น
แม่น
ตาเจ้าเก่งเด้ตาเจ้าเนาะ
จักข่อยเห็นลายอยู่
ช่องแต่มันตัวมันชอบบ่ลุงหนวด
เจ็ดฮะ <laughs> อ้าวเนาะต้องเช็ครายละเอียดได้ช่างเลย เนาะ ไม่ได้หรอกเนาะต้องสังเกตดีๆบัด ยามเพิ่นขึ้นนี่ ช่วยกันหาแล้วเบิ่ง ต้องเบิ่งว่า พี่แป๊ดพี่
เอา
มีแท้ตัวเก่านะ
บ่มี
มี
บ่มี มีเจ้าก็บ่เห็น
เออแม่นเขาว่านะ
<laughs>
เออ
1 2 3 4 5 6
หลายสมควรอยู่ ก็มีแต่อันนั้นเนาะบาทเพิ่นนั่นเนี่ยเพิ่นจัดการให้พี่น้องเลยเนาะสร้าง
แม่น บ่ต้องน่าเป็นห่วงดอก
เลยเนาะ
น้อย
ก็เห็นไหมค่อยแก้ไขให้น้องให้นุ่งเพิ่น พี่น้องเลย แล้ว
บ่ปัญหาดอกตอนลงเอ้ย
เลย
ของ ธรรมดา ลูกติ่งก็บ่พอดีลุงเอ้ยเห็นได้
เอานี่อันนี้ระดับมันตัวได้เท่าไรจัน
ฮะ
ระดับอันนี้ลงมาจาก
56
ใช้แมทใจดิ
56
กินแล้วบ่
เฮียแล้วนะแม่ ได้เถอะปัง บ่ยาก ของ น้อยๆครับ
ของน้อยได้มันหาบ่เห็นนะ <laughs> นับดูคือถือจะบอกว่านับบ่คือบ่ฮู้อีก
1 2 3 4 5 2 3 4 5 6 7 โตวะ
เจ็ด
17 โตวะมัน
จังละพนักก็
2 4 6 8 10 12 4 17แต่ว่าใส่พอ17ดอก ประมาณ13นะสร้างเนาะ เพราะว่าลูกติ่ง
บ่ได้ทางพี่เด้อจ้ะ
โอ้จะเตรียมจะใส่ตัวขังนี้น้ำเนาะ
แม่น
ขังนี้กับว่า4ลูก5ลูก
สี่ลูก
4บ่ พ่อว่าสร้างลูกติ่งนี่
อ๋อ
พร้อมเนาะ รวมทั้งหัวกระไดเลย
แม่น
หัวกระไดเดี๋ยวก็7ขันเนาะ เจ็ด
เอ้ยนี่
ฮะ
เดือจำนี้เด้อนี่ ฮอดได้นี่นะ
อ๋อ
ได้นี่
กระไดนี่7ขันเลยพี่น้องเด้อเพราะว่า ถ้าจะเอาหาขันนี่มัน ก็ห่างไปเนี่ย เนาะ ถ้าว่าสิเก้าก็ ที่อีกพี่น้องเอาระหว่าง7กำลังงามให้มันแบบว่าพอดีกำกึ่ง เนาะถ้าว่าห่างมันก็จะคือจังว่าจังไหนอยู่นะพี่น้องเว้ย อันนี้ส่วนตัวลุงหนวดได้พี่น้องเด้อเนาะก็ให้พี่น้อง FC คอมเมนต์มาเบิ่งมาช่วยกันพี่น้องเว้ยเนาะคำนวณนำกัน <laughs>
จะเอาอย่างเห็ดมัน
นะ มันเป็นหยัง
เขาก็จะเอาอย่างเห็ด
โอ้มันมีเครื่องกึ่ง เครื่องมันกึ่งเนาะเด้อนะ
ยากทางกับมุนติ่งเนี่ยเฮ็ดสี่เหลี่ยมนะก็ ขีดนี่เขาก็มุนนี้ มีนี่ขีดตัวนี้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 ตัวนี้ก็มุนไปเลยนี่
มันกึ่งอะไรป่ะ
เออมันนี่มันนี่ มุนมุนมุนเอากิ้วจำได้อันนี้หันโอ้ย งอยังซ้ำ เฮ็ดยนต์ยังเฮ็ดได้
ยืนนั่นยืนอย่างกันวะ
มันยากยนต์บินได้
ยืนอะไรลำต้นกล้วยต้นยางมาเฮ็ด
ข่อยงึดหางึด
เงินหยัง
สิ่งที่ข่อยงึดแฮงในสุดในชีวิตข่อยหัน
เลย
งึดเบอร์โทรศัพท์นี่ซ้ำนี่ ได้โทรแต่มันมีหยังยังแกะมันบ่ได้มีหยังนะอยู่ในเบอร์นะมีแต่ทองมาน้อยหนึ่ง ไอ้นั่นมีสัญญาณจะโทรได้ อยู่ในเบอร์อยู่ในซิมหัน กับแมมหัน คือกระแชกตะกี้ใครเนี่ยมันมีสายมีอย่างนี้ยังมันมีทองมาน้อยแมมหัน ก็ยังเป็น100 กิก 200 กิกความจำมันอย่างหันมันเฮ็ดระบบได้ ตอนนั้น
เทคนิคเพิ่นเด้อเนาะ
อันนั้นแหละข่อยเงินย้อนมันแต่ว่าบ่ได้นึกมาได้นะมันมีลมดันยังบินได้
ว่าแล้วข่อยนี่เงินเบิดทุกอย่างเลยข่อยนี่เงินเบิดข่อย
บ่เงินแล้ว งึดเที่ยวงึดอะไรเหอแม่มมาแล้วเบอร์โทรศัพท์มันแกะไว้ทึบทุมทิบทุนนะ ใครหาหันมีทองน้อยๆอยู่นะหันนะ แล้วนั้นมันโทรฮอตปุ๊บต่างประเทศปุ๊บ
หักเคยมีอัน ทาง เวียดเพิ่นได้มาหาซื้อซับเก่าเด้เพื่อว่าสิไปแกะเอาทองมันก็มีเด้ ทองอันน้อยคือเจ้าว่าเนี่ย
ทองไปช้ำ เบอร์เขานะ
บ่อันในโทรศัพท์เพิ่นว่าอันนี้ก็นวด ก็บ่เคยอันนั้นหรอกบ่เคยฮู้หรอกว่าอยู่ไสฮู้แต่ว่า เพิ่นบอกให้ฟัง
ເທົ່າໃດ ລຸງໜວດ?
ຖ້າໄດ້ເບິ່ງຢູ່
56 55 55 ບໍ່?
56 ເຊັນ.
ຮະ?
56 ເຊັນ.
55 ນະ ຮະ? ແທກນະ.
55 ນີ້ຈັ່ງໃດຊ່າງນະ 55 ຢູ່ລຸ່ມພີ້ເດີພີ້ນະ ຫານະ ອ່ານ
ແທກໄວ້ເນາະ.
ນະ ນີ້ນະ 56 ຢ່າງນີ້ ເຈົ້າຈັດ 55 ມັນກໍເຫັນ ມັນກໍຕັ້ງເຢິງແລ້ວເຈົ້າ. ແຕ່ວ່າແຕ່ລະລູກບໍ່ສ່ຳກັນບໍ່?
ແທກແຕ່ລະລູກ ແຕ່ລະລູກ ລອງແທກເນາະ ລອງແທກແຕ່ອັນເນາະ. ລຸງລອງແທກເບິ່ງເນາະ ເອົາແທກເທົ່າໃດລຸງ? ຂອງລຸງນັ້ນ ຫ້າເທົ່າໃດ?
ກໍສ່ຳກັນນັ້ນແຫຼະ.
56
56
56 ມາ ໄປແທກ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຮັດແບບນັ້ນເດ້.
ເອົ້າ ຂ້ອຍກະແທກໄວ້ນັ້ນຊື່ເນາະ ກະເຈົ້າຊິຕັດຢູ່ໃດກໍແທກບໍ່ລູກຕິ່ງຊື່. 56 ພີ່ນ້ອງ 56 ເຊັນ. ຕັດອອກຢ່າງລະໜ້ອຍເນາະ ພໍດີເພິ່ນເຮັດມາເຜື່ອໄວ້ພີ່ນ້ອງ.
ເພື່ອສວຍງາມ ເຮືອນໃຜ?
ເຮືອນ
ເຮືອນນ້ອງພອນ.
ນ້ອງພອນ.
ບ້ານໃດ? ເທີມນ້ອຍ.
ບ້ານ ເພິ່ນພາສາອັນ ບ້ານເຈົ້າເອີ້ນບ້ານເທີມ ເທີມຊ່ວຍ ເອີ້ນຫຍັງນະ ເທີມໃຫຍ່ ເອີ້ນຫຍັງນະ?
ມັນເຕັມປືດ ມັນເຕັມເກີຍ.
ຕຸ່ມປືດ ພໍດີ <laughs> ໄດ້ຍິນທາງເຂົາເຈົ້າເວົ້ານະ ໄປບ້ານເທີມ ປຶ້ມ ປຶ້ມ ຕຶມປືດນີ້ແຫຼະ ຫຍັງເດ້ບາດນີ້ ຕຶມປືດບາດນີ້ວະ ຕຶມປືດນີ້ຄືໃຫຍ່.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄືບ້ານເທີມໃຫຍ່ເນາະ ຍັງ ເມື່ອກັບເຫັນທັງ
ເຫັນທາງໃດ?
ເຂົາເຈົ້າທີ່ວ່າຄົນໄທບ້ານເຈົ້າເອງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຖາມ ເພິ່ນມາຖາມເພິ່ນໄປໃສວະ ໄປເປັນເທີມໃຫຍ່ວະ ເພິ່ນມາເທີມຕຶມປືດປຶດ ຕຶມປືດປຶດຢູ່ ເອົ້າ ເປັນຫຍັງເດ້ບາດນີ້ວະ.
ປຶດແປວ່າໃຫຍ່. ກຶດແປວ່ານ້ອຍ.
ຈະ ອໍ
ມັນສວຍງາມ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຊ່າງກຳລັງຕຽມການຂຽນລູກຕິ່ງເນາະ ໃສ່ລູກຕິ່ງ ເຮົານັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
เอาเนาะ สำหรับคลิปนี้หน่วยก็จะได้ขอจบคลิป ปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้า อยู่บ้านน้องพรคือเก่าแล้ว ยังบ่ได้ไปทางใดดอกเนาะ โดย สบายดีเด้อน้องเพิ่นเด้อ โดย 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 ฮะ พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้หนวดก็ยังบ่มีหยังหลายเนาะ ก็มาอัปเดตขั้นตอนเฮือนซานของช่างเพิ่น เฮือนซานของน้องพรเนาะ ช่างเพิ่นอยู่ กำลังที่เขียนลูกติ่งเนาะพี่น้อง มาใส่หม่องนี้แหละพี่น้องนะ นี่ ตามที่ลุงหนวดได้เทียบให้เบิ่งเนาะ นี่ อากาศได้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้หนวดขอร่ำลาไป ขอปิดคลิปกันเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย เพียงสั่งเบิดสุขุสุคน คลิปนี้สบายดี อ่ะ มันมาเปิดภาพมา